Kamen Rider Profile ในวันนี้ เราจะพาทุกคนมารู้จักกันกับ Kamen Rider Black Kamen Rider Black หรือในประเทศไทยจะใช้ชื่อว่าไอ้มดดำ เป็นภาพยนตร์โทคุซัตสึในซีรีส์ Kamen Rider ลำดับที่ เก้า จากค่ายโตเอะ ถูกสร้างโดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ ถูกฉายครั้งแรกในวันที่ สี่ ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด และจบลงในวันที่ เก้า ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดแปด มีจำนวนตอนทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ตอน และมีตอนพิเศษกับฉบับฉายโรงอีกอย่างละ สอง ตอน โดยทิ้งระยะเวลาจากการฉาย Kamen Rider Z Cross ถึง สาม ปี เรื่องเริ่มจากการหลบหนีของมินามิโคทาโร่ที่กำลังหลบหนีจากการไล่ตามของพวกโกกอม แต่แล้วเขาก็ได้ถูกจับได้ และโกกอมก็ได้บอกเกี่ยวกับร่างกายของมินามิโคทาโร่ที่ได้เปลี่ยนแปลงไปหลังจากการผ่าตัดดัดแปลง นั่นจึงทำให้เขากลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่ถูกเรียกว่า Black Sun หรือราชันแห่งศตวรรษ แต่ก่อนที่เขาจะโดนล้างสมองได้สำเร็จ ดอกเตอร์อาคิสกิ โชอิจิโร่ ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อของเขา ก็ได้เข้ามาขัดขวางเอาไว้ แต่ก็ไม่สามารถช่วยคนที่เปรียบเสมือนน้องชายของโคทาโร่อย่างอาคิสกิโนบุฮิโกะได้ ในตอนที่โคทาโร่กำลังจะถูกจับกลับไป ก็ได้มีการต่อสู้กันจนโคทาโร่สามารถแปลงร่างเป็นแบล็คได้สำเร็จ และก็ได้เข้าต่อสู้จนสามารถเอาชนะมาได้ ต่อมาโคทาโร่ก็ได้กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะตามหาพ่อของเขา แต่ก็ไม่พบใครเลย เจอเพียงแต่จดหมายนัดพบที่พ่อของเขาได้ทิ้งเอาไว้ให้ เป็นจังหวะเดียวกับที่น้องสาวของเขาได้กลับมาบ้านพอดี และเขาก็ได้พบว่าพละกำลังของเขาเพิ่มขึ้นจนน่ากลัว เขาจึงได้รีบไปตามที่อยู่ในจดหมายของพ่อ และด็อกเตอร์อาเคสกิก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้โคทาโร่ฟัง ตั้งแต่เรื่องที่ตนเองได้เข้าไปอยู่ในองค์กร และถวายชีวิตให้กับโกกอม ด็อกเตอร์อาคิสกิจึงได้รับโคทาโร่มาเลี้ยง รวมไปถึงการยกลูกชายทั้งของตนเองและเพื่อนสนิทที่เกิดใต้วันสุริยคราสให้กับโกกอม เพื่อที่ให้ทำการผ่าตัดดัดแปลง เพื่อให้มาเป็นราชันแห่งศตวรรษ สาเหตุที่ทำให้ด็อกเตอร์อาเคสกิตัดสินใจรับข้อเสนอของโกกอม เป็นเพราะตัวเขาและพ่อแท้ๆของโคทาโร่ได้รู้สึกสนใจซากโบราณคดีชิ้นหนึ่ง แต่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก ในเวลานั้นโกกอมก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทั้งคู่ แต่พ่อของโคทาโร่ดันไม่เห็นด้วย จึงถูกโกกอมกำจัด หลังจากที่ดอกเตอร์อาเคสกิเล่าเรื่องราวทั้งหมดจบลง ก็ได้ถูกเล่นงานโดยปีศาจของโกกอม จนได้ตายลงในที่สุด ก่อนที่จะสิ้นใจ เขาก็ได้สั่งเสียกับโคทาโร่ว่าให้พาโนบุฮิโกะกลับมาให้ได้ ด้วยความโกรธทั้งหมดที่โคทาโร่มี เขาจึงได้แปลงเป็นแบล็กอีกครั้ง และในครั้งนี้เขาก็ได้ให้สมญานามแก่ตนเองว่าคาเมนไรเดอร์
คาเมนไรเดอร์แบล็ค
และได้เข้าต่อสู้กับปีศาจของโกกอมจนสามารถเอาชนะมาได้ ด้วยความแค้นที่ตัวเขามีแก่โกกอม เขาจึงได้ปฏิญาณที่จะกำจัดโกกอมลงให้จงได้ ภายใต้ชื่อคาเมนไรเดอร์แบล็ก หลังจากนั้นเขาจึงได้ต่อสู้กับปีศาจของโกกอมเรื่อยมา เพื่อปกป้องสันติสุขของโลกและช่วยโนบุฮิโกะออกมาให้ได้ และแล้วคาเมนไรเดอร์แบล็กก็ต้องเจอกับศัตรูที่น่ากลัวอย่างบิลเกเนีย และก็ได้พ่ายแพ้มา ก่อนที่จะกลับไปสู้ใหม่จนสามารถเอาชนะมาได้ แต่เรื่องก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้น เพราะว่าในขณะเดียวกันก็ได้มีการคืนชีพของ Shadow Moon หรือก็คือโนบุฮิโกะที่ถูกดัดแปลงจนสำเร็จมาแล้ว หลังจากที่บิลเกเนียได้แพ้ให้กับคาเมนไรเดอร์แบล็กก็ได้หนีกลับไปยังฐานของโกกอม และก็ได้พบกับ Shadow Moon ที่คืนชีพขึ้นมา และทั้งสองก็ได้ต่อสู้กัน เพื่อแย่งชิงตำแหน่งผู้บัญชาการของโกกอม และตำแหน่งผู้ที่จะเป็นเจ้าแห่งการสร้างคนต่อไป ในเวลาต่อมาก็ได้มีการปะทะกันของแบล็กและ Shadow Moon และแบล็กก็ได้เสียท่าให้กับ Shadow Moon ก่อนที่จะเอาชนะไปได้ด้วยความช่วยเหลือจากอะโครบาเตอร์ที่ได้เสียสละตัวเอง หลังจากนั้นแบล็กและ Shadow Moon ก็ได้เข้าไปตัดสินในฐานของโกกอม และแบล็กก็สามารถเอาชนะมาได้ ก่อนที่จะไปปราบราชันแห่งการสร้างสรรค์ และโกกอมก็ได้ล่มสลายลงในที่สุด หลังจากนั้นมินามิโคทาโร่จึงได้เริ่มต้นออกเดินทาง เกร็ดเล็กๆของ Kamen Rider Black ภาคนี้เปรียบเสมือนการฉลองครบรอบ สิบ ปี Kamen Rider Series และเป็นการรีเมคครั้งที่สองของซีรีส์ Kamen Rider จึงทำให้ไม่มีรุ่นพี่ สิบ คนก่อนหน้านี้โผล่มาเลยตั้งแต่ต้นจนจบ ข้อมูลภายในคลิปนี้เป็นการรวบรวมและวิเคราะห์จากตัวของผมเพียงคนเดียว หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลที่ตกหล่นไป หรือใครมีข้อเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่เมื่อร่วมการ See you.